กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปรองปรายสุขุสุขคนนะครับ แกพบกับผมแบงค์SomTumเกม ROV อุ้ยโบแมน PUBG Mobile นะครับ <laughs> ขอปืนนะครับขอปืนนะโอ้โหเด็กขอปืนก็ได้ปืนมาทุกคน ไปใส่เพื่อนไปใส่ไปใส่ไปใส่โอ้โห ยิงลูกกิจ โอ้โหบนอกว่ะ เดี๋ยวเขาตามเลยนะ ตามได้ปะเนี่ยโอ้โหศูนย์ขอกระสุนนะครับขอบใจครับขอบใจ โอ้โหเหลือ11คนละ ยังไหวเอ้าถือระเบิด สุดยอดแล้วเพื่อนสุดยอดแล้ว เขาตามเลยนะ ตามไปใส่แล้วเพื่อนไม่รู้ว่าเขาอยู่ใส่ ถือลูกซองไปเลยอะ <laughs> อย่าโผล่มาแล้วกันนะ โผล่มานี่เป็นตุยนะน้องเอ้ยลูกซองนี่ลูกซอง ห้อยตีนทางหน้าครับ โอ้เห็นละ โผล่มานิดเดียวไอ้ก็ยิงได้เด้น้องเอ้ย โผล่มานิดเดียวอ่ะ ห้อยตีนอยู่ข้างหลังเขานะไม่รู้ว่าอยู่ไส ข้างเทิงเหรอใช่เหรอ โหบ้านหลังนี้เพียบเลย โอ้โหเห็นแล้วครับคนข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้านอกบดีอ๋อนอกหนึ่งสวย อุ้ยกระสุนเบิดก่อนว่ะ โอ้โหมันฟันดาบเลยคนฟันดาบเหรอ ฟันดาบเหรอ <laughs> ได้แต่ฟันละน้องเอ้ย ไม่รู้ว่าอยู่ไสวะเทิงเหรอ เก็บของกันครับเดี๋ยวพร้อมไฟอ่ะ เฮ้ยขอบคุณครับสำหรับกระสุนนะ ปืนข้างหน้านะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ข้างเทิงเนี่ยเลยทุกคน เนี่ยเทิงเนี่ย ขึ้นไปนี่มีโอกาสตายสูงนะ เดี๋ยวใส่ระเบิดนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยบาดกูสิยิงมึงคือกลับเข้าไปจังซี่มันก็เป็นงานแต่บักห่านี่ โอ้ โหมีคนเพิ่งโดดลงมาครับทุกคน โอ้โหระเบิดก็บ่ได้ผลเลย เฮ้ยคนข้างหน้าครับ เดี๋ยวโอ้โหหมอนี่สวนมาเอ้า What โอเคหมู่เขาได้นะครับปล่อยเลย ปั๊มเลือดมันเปลี่ยนปั๊มเลือดกันเนาะ บ่ไหวบ่ไหว มาว่ะทุกคน มันสิมาชาร์จเฮาบ่เนี่ย มาดิ ถือลูกซองถ่าแล้วนี่มา มาเด้ มาดิโอ้โห เผาขนขนาดนั้นบ่รู้ว่าสิอธิบายจั่งใดวะน้องเอ้ย ระยะเผาขนเนาะ บ่ตายอะข้างเหลืองอะ <laughs> คนเหลือ7คน เสียงปืนข้างหลังครับ โอเคหมู่เขาน่าจะยิงแล้วนะ สุดยอดแล้วเพื่อนสุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว
Help!
เอายิงเขาเขายิงขึ้นเนี่ย บ่ทันได้นี่
Help!
เดี๋ยวสูบหมู่กันนะครับ โอ้ ไป ยิงเราก็บ่มากเขาเด้ยิงเราก็บ่มากเลยนะประเด็น ว่าเขาอยู่ไสอะ <laughs>
Thank you.
ลุยเฮา <coughs> เสียงปืนข้างในยังดังอยู่นะ ไปลุย มีเสียงปืนอยู่ไสอะแล่นใส่เลยนะครับ เหมือนผมเนี่ยผมบ่ย้านนะ แต่ถ้าบ่ได้ยินเสียงปืนเนี่ย แฮ่งอันตรายอะ <laughs> ได้ยินเสียงปืนโอ้โหรอบทิศทางเลยปืน เอาข้างหน้าก่อน อยู่ไสเพื่อน เสียงปืนนะ โอ้เห็นแล้วครับกำลังส่องกำลังส่องเฮ้ย what คือบ่นอก เอาตัวนี้ก่อนก็ได้โอ้โห เอาตายเลย <laughs> เจอของแท้เข้าไป ลูกซองอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บ บ่เรียนว่าไปเก็บดิ ไปไล่เก็บตัว เสียงปืนทางหน้าเขานะว่า เขาอยู่ไสก่อนหน้านี้ เห็นแล้วครับอยู่หลังต้นไม้ครับ
I got supplies.
เฮ้ย
I got supplies.
สู้เฮาบ่ได้ ดอก
I got supplies.
กดยอมแพ้ซะ <laughs> วางไหนน้องวางไหน โห โมติกไปสุดยอดเลยครับ แบ่งกันไปคนละตัวนะ ทั้งปืนทั้งหน้า อยู่ไสละเพี้ยนอยู่ไสละขอเสียงหนะครับ อีเวนต์เนี่ยผม บ่ค่อยได้บ่ใส่ ไอ้อันนี้เลยนะ เรียกว่าตะขออะ ผมบ่ค่อยใส่นะเพราะผมเก็บมาแต่เขาบ่ใส่จักเที่ยนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นิ่งๆเลย นิ่งๆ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  บอกเขานิ่งๆครับแต่เขาน่ะบ่นิ่งนะครับ โอ้ยตัวนี้บ่เสียงปืนเสียงปืนนะโอ้ตัวนี้นอกครับ สุดยอด เดี๋ยวเราไปเก็บตัวนี้ก่อนเลย ตัวที่เขายิงบ่นอกเนี่ย บังอาจมากเลยลบกระสุนเขาได้จังได ข้างหลังก็มีป่ะ เขาไม่ต้องสนใจครับเป้าหมายเขามีหนึ่งเดียวครับ วางไหนน้องวางไหน เอาตายเลย สุดยอด ก่อนอันนี้เขายิงตัวหนึ่งนอกนะครับอยู่แถวนี้แหละ ผมคิดว่าเขาน่าจะซุกกันได้แล้วล่ะ เสียงปืนนี่มันอย่างที่เราใจครับเรียก ยิงเรียกเขานี่ ยิงเรียกเขานี่ นิ่งๆเอ้า บ่ถือแดงไหนวะโอ้บ่นอกแดงไหนวะมาแล้วมาแล้วสิมาชาร์จได้บ่น้องเร็วไปพันปี วางไหนล่ะ เข้ามายังโอ้โหหน้าสั่นกันเลยทีเดียวโอ้ my god อายเฮ็ดอีหยังผมบ่อา <laughs> นี่มันลูกซองเลยนะลูกพี่ <laughs> มีห้อยตีนครับข้างหน้า หลังอยู่ข้างหลังนะครับถือลูกซองไปเลยมา ตึ้งเอ้า What the hell บ่ถือแดงเดี๋ยววะ ช็อตเมื่อกี้ผมงงเลยนะ แบบ บ่น็อกเลยอ่ะ โอ้โห ลูกซองจริงปะเนี่ย อยู่หน้าข้างหน้าประชิดเมื่อกี้ <laughs> เอาซะผมหลอนกันเลยทีเดียว <laughs>
Thank you.
บำเลียดปั๊มมานะให้เต็มหลอด พร้อมบวกเสมอครับ นี่แหละคือนักรบ <laughs> ว้าว ไปเฮ้า let's go เหลือ8คนละ หาคนมาบักโดนแล้วครับยังบ่พออยู่จักพากันไปลี้อยู่ไสเฮ้ยเสียงปืนทางไหนครับ อยู่ไสเพื่อนอยู่ไส อะไรแบบ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ว้ามันมาดักปาดผมทุกคน โอ้โหเกือบ โอ้โหดีนะที่เขาสวนได้อ่ะ โอ้โห เกือบตาย <laughs> ผมเมื่อยว่ะทุกคน พากเสียงจากคลิปวะเนี่ย 4-5 คลิปอุ้ยโอ้ยเกือบ โอ้โหเกือบนะ วางไหนน้องวางเลยบ่สนใจเฮาบ่บ่สนใจเฮาบ่
Attack the mark.
ลูกซองหน้าสั่นไปดิ ได้ยินเสียงนะครับบ่รู้ว่าอยู่ไส หมู่มากมากอีหยังเพื่อน เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ ขอยาแน่ขอยาแน่โอ้โหขอบใจอย่างยิ่งครับ คาใจไปตรงนี้มันอยู่ไสวะ ถือลูกซองแล้ว มา ยุ่งนะครับยุ่งนะ โดดกองจองอยู่อุ้ย What
Victory belongs to us.
โอ้โหเพื่อน
Victory belongs to us.
สุดยอดแล้วตัวนะ
Victory belongs to us.
<laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับถ้ามักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ <laughs> บายบาย